สวัสดีค่ะ วันนี้คือกับอุจจี้นะคะบอ อุจจี้ อีเอ้ย <laughs> เราเปลี่ยนร่างโอ้โหหน้าถึงกับหน้าฟ้าไปเลยค่ะเออก็ เมื่อกี้เรียกครับเหรอ ก็เรียกได้นะคะ เออจะพูดค่ะหรือพูดครับก็ไม่รู้นะคะวันนี้จะ มาสร้างอะไรแปลกๆกัน แล้วต้นเราอยู่ในชุดเมนี่น่ารักไหมร่างแรกอะน่ารักไหมแต่ไม่เห็นเต็มตัวเนาะแต่ร่างนี้ดูสวยกว่าก็เอามา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววันวันใหม่เดี๋ยวจะปรับหน้าละกันนะคะ เออจะพูดครับจะพูดค่ะอะไรของกูเนี่ย จะพูดอะไรก็ได้เพราะว่ากูเป็นใครก็ได้ เออ น่ารัก เสียงอะไม่น่ารักเลยเออสุดยอด หลายๆคนคอมเมนต์เนาะ อันนี้ กูแบบเป็นคนไม่น่ารักเลยก็เลยคิดอะไรแบบนี้ออก เออคิดอะไรออกวะเนี่ยคิดอะไรเนี่ย กูคิดอะไรกูไปเนี่ยอะไรของกูเนี่ย ขอโทษที่พูดคำหยาบด้วยนะ คือคือแบบเออเป็นคนแบบ พูดกูมึงอะไรวะเนี่ย กูไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น อันนี้จะทำติ๊งตองหน่อยมันไม่รู้ว่าจะทำอะไรอ่ะเดี๋ยวจะทำให้สวยแน่นอนเอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้มันเหนียวดินเอ้ยดินเหนียว เฮ้ย เล่นมุกกันแล้วเนี่ย อันนี้ลดเสียงมานิดหนึ่งไม่รู้ว่าจะดังจะแบบเวลาลงน้ำหรือทำนู่นทำนี่แบบวางบล็อกหรือทุบบล็อกอะจะมันจะเสียงดังในนี้หรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่รู้ๆว่าลดเสียงแล้ว เมื่อกี้ก็เห็นต้นๆอยู่หรอกหรือไม่เห็นก็ไม่รู้ก็ช่างของมึงแล้วกัน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออทำอะไรวะเนี่ย แทบจะงงกันครอบครัว จะพูดค่ะหรือจะพูดครับดิ จะพูดอะไรอ่ะพูดขาดีกว่า จะได้น่ารักจะได้เหมาะกับซุป แต่ว่าทรงเป็นผู้ชายอ่ะเออแต่หน้าเป็นผู้หญิงเออจะสุดยอดจะพูดยังไงเลยก็ทำให้มันเหมือนจริงหน่อยอ๋อ เฮ้ย เป็นชายเป็นหญิงในร่างเดียวกันนะอุ้ยเอาเท่ๆอันนี้เท่ๆดีเนาะ อืม อันนี้ก็เท่อันนี้หวานๆอืมอะไรของตูเนี่ย เฮ้ยเหมือนสควิดเกมเลยแต่ว่ามีสามเหลี่ยมอะมีแต่สี่เหลี่ยมวงกลมหืม อะไรวะเนี่ย นี่หวานเหมียวหวานเหมียวหวานเหมียว ไม่หวานไม่แหววไม่แววไม่แหวว นี่สุดเท่สุดตัด สุดจืดโอ้โห โอ้ย มองเอยเอมองแทบไม่ชัดเลยเนี่ย หันไปไหนวะเนี่ย หันไปอะไรเนี่ยมองไม่เซ็ตเลย ขอตรงกลางเปลี่ยนใหม่ละกัน เดี๋ยวขอเปลี่ยน โอเคตรงกลางเอาเป็นอะไรดีคะ ขอตรงกลางเป็น ดี เอ็น เอ ละกัน ไม่ใช่ ดี เอ็น เอ หรอกมันมันมันไม่ใช่ ดี เอ็น เอ แต่มันมันมันคล้ายอ่ะเอาเป็นรูปเพชรอ่ะเออ เพชร ไปทางนี้ นี่ Yes K what the fuck โอ้ยกูแทบจะตัดต่อกับตัดต่อลงมาเลยสัส วันนี้ทำแบบเล่นๆนะครับ จะพูดครับหรือจะพูดค่ะอะไรของกูเนี่ย เดี๋ยวทำแบบอะไรเจ๋งๆสวยแต่ว่ามันเล็กไปหน่อยไม่เป็นไรล่ะ ลาก่อยก่อยไม่ลาเฮ้ย ทำก้อยก่อนเถอะไม่ อือออกไป อย่ามาตรงนี้ เราไม่ชอบ เสียงเริ่มจะไม่น่ารักแล้วนะ เฮ้ย ไอไม่ออกปวดฉี่ไม่ปวดฉี่มั่ง โอ้ย เฮ้ย โอ๊ย แป๊บนึงนะปวดเยี่ยว แป๊บขอช่างอันนี้ก่อน เฮ้ยกูปวด ปากปวดปากปวดปากปาก ไม่ไหวแล้ว แป๊บนึงขอไปเยี่ยวแป๊บ โอเค มาแล้ว อุ้ยเกือบไม่ทันนะอู้เย็นขาเย็นขาเฮ้ยตากพัดลมอาจจะได้ยินเสียงพัดลมรบกวนหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะ อะไรวะเนี่ย ความจริงเป็นผู้ชายแหละแต่ว่าจะพูดขา เออทำไมเออห้ามไม่ได้หรอก <laughs> ออกจากนี้ครับ มีแต่วงกลมอ่ะ อันนี้ก็ วงกลม วงกลมแต่เล็กมาก โอ้โอ้ติด โอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย อะไรเนี่ย ขอแล้วเอาแส้แลบ เออ ซาแลบ ซาแลบ ว่าซาแลบ เออ พูดถูกละ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้ ตรงนี้ เออ เฮ้ย อะไรของกูนะ เฮ้ย เอ้ย ติด นี่บทปิดก็สวย ใส่ครา เออ เสียงอย่างกับเจ้เลย ถ้าไปแบบไปตัดต่อ เป็นล้านแล้วพี่ เออ ไม่ใช่ละ เอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ เอ้ย ไม่ใช่ เล็งผิด โทษที โอ๊ย จะทำเปลี่ยนเสียงทำไมเนี่ย โอ๊ย กูเกลียดเหลือเกิน ขี้เกียจหันละ ก็เลยแบบมันหันนู่นหันนี่เหมือนเมื่อกี้แหละ สต็อปได้ละ สต็อปแล้วก็ย้อนกลับหรือย้อนกลับเลย ไม่ต้องสต็อปแค่นั้นแหละจบ เจ้าหมากินมดเจ้า เจ้าแมวกินหมา เฮ้ย เนี่ยมันขี้เกียจหันนะ มันเล่นในมือถืออะ ไม่ใช่จะทำที่บูชายัญนะ เป็นทำเป็น อืม ไม่รู้ เป็น เอ่อ สระว่ายน้ำ เป็นสระน้ำอ่ะ สระน้ำ ความจริงมันจะหรูๆ แต่ไม่ใช่ อันนี้เวอร์ชันไหมครับ ก็จะแบบมีผู้ชายมาอะไรเป็น เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ กูเป็นผู้ชาย อะไรวะเนี่ย จะพูดให้มันน่าสน่ารักเขินๆเลย เป็นใคร อย่าสงสัยขี้มูกเลยอะ อย่าดูขี้มูกเลียกันเลย ไม่ใช่ พูดละสงมกอะไรสกปรกนะ โอ้ย โอ้ย มองไม่เห็นตอนหนังสือบัง <laughs> อะไรของกูเนี่ย เสียงหัวเราะกูจะแปลกๆกว่าโจ๊กเกอร์หน่อยนะ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บ คลิก อะไรเนี่ย ข้อความมาอะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ กูกดผิด อืม ตรงนี้ อันนี้ไม่ทำเป็นหน้านะ โอ้โห เอ้ยกางเกงกางเกง เกรแล้วขอวางไว้ก่อนนะ มันตรงมั้ยเนี่ย รู้สึกเบี้ยวๆแฮะ ก็สีมันไม่เหมือนกันไงก็เลยรู้สึกเบี้ยวๆเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย อะไรของกูเนี่ย ลอยกูกูเนี่ยเออ เอาเพลงเลเลลีเลลีเลเฮ้ยจะพูดทำไมอะแม่อะอะไออะ เฮ้ยคือพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ต่อไปก็ซุดเหล็กสินะ โอเคซุดนี้เราก็ต้องซุดอาบาซาบาลุย เออ โอ้โหนิสัยเหมือนผู้ชาย แต่ว่าเป็นผู้หญิงค่ะเออไม่ใช่เป็นผู้ชายนิสัยเป็นผู้หญิงแต่ว่าเป็นผู้ชายเออพูดสลับทำไม ก็ไม่รู้กูเหนื่อยกูเหนื่อยพูดแล้วเกลียดทำเสียงไม่อยากทำอืม เกลียดแต่ต้องเกลียดมึงก่อนนั่นแหละ ลายตานั่นแหละ เพราะมันแสบตามากใครที่ดูก็อาจอย่าลืม ลด ลดแสงเลยนะขอปรับเช้าแบบมัน มันความจริงมันมืดตั้งนานแล้วกูรู้สึกอยู่ เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยอยู่นี่ กูทำไมอะเป็นคนตา เอ้ยเฮ้ยกางเกงผิดกางเกงผิดกางเกงโนเลย มัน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 ตาลายอ่ะเออก็มันตาลายอ่ะอืม ไปสงสารกันค่ะเลยย่อ สามารถฟาร์มเอง เฮ้ยกูฟาร์มทำไมเนี่ย สมมติคุณมีการกันสมมติเอาเป็นเสื้อแล้วกันนะถ้าหากคุณมีเสื้อสองอันอีกอันหนึ่งวางไว้ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งมาไว้ตรงอันซ่องไหนก็ได้แต่อีกอันหนึ่ง เพิ่มมา เสมันไม่น่าใช่ โอเค คลิปนี้อาจจะสั้นหรือยาวไม่รู้เหมือนกันน่ะมันมันนานเพราะพูดนั่นแหละ ขอยิงเล่นแป๊บมันคลายเครียดอะ เออ ยิงเล่นไปเจอตัวเหี้ยนี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษค่ะ ขอโทษที่พูดกับหยาบนะ กูมาทำเป็นพูดดีเนี่ยกูเป็นห้าวยิงแม่งอ่ะไม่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 เดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันพังไม่มั่นใจแบบ ทดสอบของจริง ระหว่างมีชุดและไม่มีชุดเนี่ย ขอขอทักทาย ชุด นี้ ทำเพื่อ กูทำผ้าเลือผ้าเลือผ้าเรือผ้าเรือผ้าเรืออะไรเนี่ย กูทำเรือผ้าเรือโอ้ยกูพูดอะไรของกูเนี่ย สระอู เออสระอูอะ โคตรสระอูเลยอะเออสระอูเฮ้ยกูกูดิเอ้ยสระกู <laughs> คือไม่ใช่ กูพูดอะไรเนี่ย พูดโคตรคำหยาบสระอู <laughs> อะไรเนี่ย เฮ้ย วางผิดที่ครับ อืมง่ายๆเนาะ แล้วก็ชุดว่างเปล่าอ่ะอันอันว่างเปล่าไม่เสียไม่เสียสายตา โอ้โหแค่นี้ก็ยากแล้วไปแข่งเกตสักอันหรอ นี่ไอ้แข่งเกตพวกนี้แหละ เออกี่ที สี่สี่ทีตายอันนี้ล่ะหนึ่ง สอง สองตายหนึ่ง สอง สามเอ้าอันนี้สาม หนึ่ง สอง สามตายสามครับผมนึกว่าสี่เพราะว่าทำไอ้เนี่ยไม่แบบไม่เล็งสุดอะ โอเคคลิปนี้ขอนก็นานไปนะคะขอก็ขอ ลาตับไปก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอตกแต่งแป๊บ ขออนุญาตนะครับ โอเคมาแล้ว โอเคฮู้สุดยอดหัวใจอู้สวยไหม อันนี้เราทำเองโอเคมาอ่านป้าเลยดีกว่า คำคำไม่คมตก เธอรักไปที่ใจ ห่วงใยเราด้วยนะ ว้าว อันนี้เรานะอันนี้เรานะไม่ใช่ลิศนะไม่ใช่รูปอะไรนะ เรารักนายไปตลอดกาลนะ โอ้ไม่ไม่เห็นน่ารักเลยแต่ก็น่ารักอยู่ดีนะคะก็คลิปนี้ก็ขอเพียงตัวเราไปก่อนสวัสดีครับ